สวัสดีครับท่านกรรมการ พิจารณาข้อเสนอโครงการ กับผม ในฐานะหัวหน้าโครงการ รองศาสตราจารย์ดรนพรัตน์ บำรุงรักษ์ ซึ่งเป็นหัวหน้าศูนย์วิจัยพื้นที่ชุ่มน้ำ ของคณะการจัดการสิ่งแวดล้อม มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ ตามที่ได้เสนอโครงการเรื่องการใช้ประโยชน์ต้นกระจูด เพื่อผลผลิตด้านบริการระบบนิเวศของพรุโดยชุมชน เพื่อการอนุรักษ์พื้นที่กักเก็บคาร์บอน และช่วยลดการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ในบริเวณพื้นที่พรุควนเคร็ง ที่เสนอไปแล้วนั้น อย่างไรก็ตามจุดประสงค์หลักก็คือเพื่อให้ มีการรักษาพื้นที่พรุ ที่เก็บคาร์บอน นะโดยมีต้นกระจูดซึ่งถือเป็นพืชเบิกนำนะ ถ้าคนมีอาชีพ พรุก็สามารถรักษาไว้ได้ แทนที่เขาจะมีการบุกรุกเพื่อทำการเกษตรหรือทำเป็นสวนปาล์มนะ ดังนั้นการสร้างรายได้ให้ชุมชน เพื่อรักษาระบบนิเวศให้ยั่งยืนจึงเป็นสิ่งที่ มีความท้าทายและควรจะดำเนินการอย่างเร่งด่วน สำหรับรายละเอียดในในเรื่องของ ต้นกระจูด มีการ ผลิตกันยังไง มีการแปรรูปยังไง ในพื้นที่พรุมันขึ้นยังไงซึ่งเราจะได้เสนอในวิดีโอดังต่อไปนี้เพื่อประกอบการพิจารณาของท่านครับขอบคุณมากครับ
กระจูดคือชีวิต ชีวิตของคนทำกระจูดที่พรุควนเคร็งครับ ตอนนี้ครับ ผมกำลังตาม คุณพี่ทั้งสองท่าน ไปดู กระจูดในพรุครับ
Con cái lược phải để ở bên đông mặt tóc mà cái cái cái.
ขั้นตอนนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ
อันนี้ เกี่ยวจูด ธรรมดามันโด
ถึงเกี่ยวเสร็จ
เกี่ยวกับบัตรเลย เอาตกใต้ออก ตอกไม่ต้องการนะ
ยาวเท่าไรนี่ตอน นี้
ส่งไป ทีนี้เลือก เอาไว้ มันไปสู้ที่อีกแล้วเลย
ถึงนี่ทำไร
นี่เลือกเลือกตกใต้ที่จานไม่ได้
ผมมันก้น พอมันก้นได้ตีแล้วถึงก็เอาจูดมา
ปลากับต้ม
อืม แต่ต้มเสร็จก็ยกขึ้นมาที่ นี่เป็นเสร็จเลย
ไม่ใช่ปักไม่ใช่ปัก สำลักกันดึงได้เราโลกเองนี่เราตัด
พูดถึงเออนี่มันธรรมชาติคือไม่ต้องใช้ก็ได้
ครับ
ตัวมันมันออกธรรมชาติ คือเอาไปตำใต้เปล่า ที่ ใต้กับกระจูด เอาไปควัน
ถึงทำเพื่อ
เอาไปตากแดดมันเองถึงเอามาควัน
ถึงไม่ผักขุกโคน
ไม่ต้อง เกินนี่ตากสดๆคือ
ครับ อันนี้คือขุกต้มแล้ว
เอามาถึงตาก
ตากนานแค่ไหน
เอาตั้งวัน
แล้วขุกต้ม
ตรงตาเดดก
ขุกต้มนี้ใช้ขี้หน้าที่ในในการแจกแจกคน
แต่ก็ประมาณ ห้าวินาที
โอ้
ต่อละกำ
ครับ
ต่อละกำนะ
ครับ เราตากหนึ่งวัน
ครับ
แล้วก็เอาไปรีด
ตากหนึ่งวัน สัก สร้างวันตาก นี่พอเดดลมถึงเก็บไว้
แล้วทิ้ง ครับ
ลุงเจ้าตากโต
ครับ
ถึงก็เก็บไว้ถึงลุงเจ้าตากโต
อ๋อ
อืมสามเดด
สามแดด
นั้น ถึงก็เอามารีดได้ที
สวัสดีครับคุณพี่ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ตอนนี้ TaluiTamtawan มาตะลุยกลุ่ม
กระจูดบ้านกุมแป
บ้านตูนไม่
บ้านตูน
ไม่ใช่ผีตูนซูนนะครับ <laughs> จัดตั้งมากี่ปีแล้วพี่
ตั้งแต่ปีสี่หนึ่งอ่ะ
เอ่อเป็นผลิตภัณฑ์แปรรูปเพิ่มมูลค่ากระจูด
ค่ะ
ก็คือจะมี กระจูด
กระเป๋าตะกร้า
ที่ก ระเป๋าที่ทำมาแบบดิบๆแล้วก็กลุ่มของคุณพี่ อ๋อกลุ่มของคุณพี่คือ ส่งดิบๆมาแล้วก็มาที่
ค่ะ
ที่คุณพี่มาแปรรูปเป็น
แปรรูป
แบบเขาเรียกอะไรเพิ่มเพิ่มมูลค่าเพิ่มให้เป็นแบบ
อันนี้
ดูดี
<laughs>
<laughs> เรียกว่าอะไร
อันนี้เหรออันนี้อันนี้จะเรียกว่าหีบ
อ๋อเรียกว่าหีบ
หรือบางคนก็เรียกกล่องก็ได้แล้วแต่
กล่องหีบครับนอกจากทำแปรรูปเป็นกล่องหีบทำอีอะไรอย่างอื่นอีกไหม
ค่ะ ก็ ก็มีพวกกระเช้าพวกตะกร้าของใช้ในครัวเรือนมีทุกอย่าง
ส่วนใหญ่ อ่าส่งขายที่ไหนครับ
ทั่วประเทศ
ทั่วประเทศแล้วก็ที่งานโอท็อป
ค่ะ
ทั่วไปเบอร์โทร
เอ่อจะมีศูนย์แปดหนึ่ง ศูนย์แปดห้าเจ็ดหกแปดศูนย์
คุณพี่
อุทัยค่ะ
คุณพี่อุทัย โอเคครับ ขอบคุณมากครับคุณพี่ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
หลังจาก TaluiTamtawan มาตะลุย ตามหา กระจูด ที่บ้าน ยายดี มีกลุ่มน้องๆมา ทำผลิตภัณฑ์ กระจูด เพื่อ เป็นงานฝีมืองานหัตถกรรม ในส่วนหนึ่งของ การเรียนที่โรงเรียน โรงเรียนอะไรครับ
โรงเรียนชะอวดเพ่งธรรมวิทยา
แล้ว ที่โรงเรียนสอนวิชาอะไรที่ต้องมาทำกระจูด
หัตถกรรม
วิชาหัตถกรรมนะครับ แล้วแต่ละบ้านแต่ละคนเนี่ยอยู่กับกระจูดตั้งแต่เกิดใช่ไหม แล้วที่บ้านทำกระจูดด้วยไหม ทำแล้วทำไมไม่ทำที่บ้านต้องมาทำที่บ้านยายดีตอนนี้ มาเรียนทำอะไรที่บ้านยายดี
มาเย็บสาย
อ่ะโชว์ให้ดูหน่อย นี่คือทำมาจากบ้านแล้วครับ แล้วก็มาเย็บสาย ยายดีเป็นคนสอนให้เย็บสาย กลุ่มน้องๆที่อยู่กับกระจูดมาตั้งแต่เกิด ยังมีแนวคิดที่ว่าเรียนจบแล้วก็จะกลับมาอยู่บ้านกับพ่อแม่พี่น้อง ชื่นใจไหมครับชื่นใจจริงๆครับ ที่นี่ อำเภอชะอวด จังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
ยินดีปัดเกลือค่ะ
อยู่บ้านหมู
อยู่บ้านเลขที่ช่องช่องซี่หมู่ที่ซี่ค่ะบ้านบ้านหยดนอก ก็เราก็มารวมกลุ่มกัน แล้วก็กินสมาชิกคนละห้าสิบบาท
อ่า
แล้วก็มารวมกลุ่มกันได้สักช่องสามพันแล้วเนี่ยเริ่มตั้งนะทีแรกกันเล็กไม่ไม่เล็กเริ่มตั้งกลุ่มมันว่าปีแล้ว ทำเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆรูปแบบแล้วแต่ออเดอร์แล้วแล้วแต่ออเดอร์สั่งมาแล้วแต่อ่าลูกค้าสั่งมาแบบไหนก็คือทำได้กันหมด